หลังเก็บรักไว้เงียบๆนานถึง10 ปีแป้งมิตรชัยลูกสาวคนสวยของลิเกชื่อดังเอชยามิตรชัยก็เปิดตัวแฟนหนุ่มวินเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการกลางรายการคุยแซ่บSHOWโดยมีคุณพ่อมานั่งให้สัมภาษณ์เคียงข้างพร้อมเผยเบื้องหลังความรักแสนยาวนานที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนแป้งเล่าว่าแม้จะคบหากับวินมายาวนานแต่ไม่เคยกล้าบอกพ่อเอโดยตรงเนื่องจากคุณพ่อห่วงลูกสาวหนักมากถึงขั้นเคยตั้งกฎห้ามลูกสาวให้ผู้ชายจับมือและแม้แต่ชุดนอนยังต้องอยู่ในขอบเขตที่พ่อกำหนดไว้ ความรักของทั้งคู่เริ่มต้นเมื่อครั้งเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตวินเล่าว่าไม่รู้มาก่อนว่าแป้งคือลูกสาวของซุปตาลิเกจนกระทั่งผ่านไปเกือบปีถึงได้รู้ความจริงแต่ความรักก็ไม่ลดน้อยลงเขายังเคยโชว์ร้องเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมเพื่อจีบแป้งกลางโรงอาหารซึ่งกลายเป็นโมเมนต์ประทับใจที่แป้งไม่มีวันลืม คุณพ่อเอเองก็เผยมุมมองอีกด้านที่ไม่ค่อยมีใครเคยเห็นมาก่อนบอกตรงๆว่าเคยหวงลูกสาวมากแต่เมื่อเห็นวินเป็นคนดีมีมารยาทและรู้จักกาลเทศะก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นถึงขั้นบอกกับลูกสาวว่าให้วินเรียกพ่อได้เลยคำพูดง่ายๆแต่เต็มไปด้วยการยอมรับจากหัวใจของพ่อ แม้ทั้งคู่จะไม่เคยลงรูปคู่หรือเปิดตัวต่อสื่อแต่วินก็เข้าใจและให้เกียรติแป้งมาตลอด แป้งย้ำว่ารักครั้งนี้ไม่เคยปิดบังในชีวิตจริงและแม้ว่าครอบครัวทั้งสองฝ่ายยังไม่เคยพบกันอย่างเป็นทางการแต่พ่อเอก็เผยว่าเขาอยากเป็นฝ่ายไปไหว้ครอบครัววินเองเพื่อแสดงความเคารพและเปิดทางให้ทั้งสองคนได้เริ่มต้นชีวิตคู่ที่อบอุ่น ช่วงท้ายของรายการวินพูดด้วยความซาบซึ้งว่าขอบคุณพ่อเอที่ดูแลผมดีมากและไม่เคยดุผมเกินไปขณะที่แป้งก็ไม่ปิดโอกาสเรื่องแต่งงานบอกเพียงว่าอาจจะไม่ไกลเกินเอื้อมและขึ้นอยู่กับจังหวะของชีวิตทั้งหมดนี้คือภาพของความรักที่ผ่านการพิสูจน์มายาวนานและความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและหัวใจที่ยอมรับกันอย่างแท้จริง